สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ Bonjour tout le monde mes amis français <laughs> สบายดีกันบ่ค่ะ <laughs> สวัสดีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายศิริพรเซียนบ่เฮ็ดหยังหลายดอกเพื่อนๆค่ะ สิฟ้าวกินข้าวไปเฮ็ดงานตามเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ตามเดิมเลย อันละมื้อนี้สิเฮ็ดหยังอันให้เบิ่งกะเฮ็ดบ่เฮ็ดให้เบิ่งดอก ให้เบิ่งซื่อๆรีวิวให้เบิ่ง <laughs> มาชมกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนๆค่ะยายศิริพรนึ่งปลา ปลาอหย่างเกาะปลาโดคาดเนาะค่ะเนาะปลาโดคาดของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะคือคล้ายๆปลานิลบ้านเฮาล่ะเพื่อนๆนี่ นึ่งใส่กะหล่ำปีเนาะค่ะเนาะตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมเด้อค่ะเด้อ นี่น่ากินบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่อยากกินนำบ่ค่ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีตำถั่วแปบนะคะถั่วแปบ รสชาติคือบ้านเฮาล่ะพี่น้องเพื่อนๆนี่ถั่วแปบของฝรั่งเด้อค่ะเด้อออกมาหอมแซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ยั่วๆเลยเด้อค่ะเด้อ นี่น่ากินบ่ค่ะถั่วแปบเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละถั่วแปบหรือถั่วแปนี่แหละอร่อยนะคะ นี่ก็มีผักดองด้วยเด้อค่ะเด้อผักดองผักกะหล่ำเนาะยายศิริพรดองไว้แซ่บค่ะแซ่บนี่เข้ากันปันยังเด้อค่ะเด้อนี่ แล้วก็มีข้าวราดผัดหมูใส่กะหล่ำเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้อุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมรับประทานอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆยายศิริพรบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อเฮ็ดแบบสั้นๆรวดเร็วเนาะค่ะเนาะพอให้เพื่อนได้เบิ่งแม่นบ่ น่ากินบ่ค่ะพี่น้องค่ะน่ากินบ่ นึ่งปลาโดคาดนะคะ คล้ายๆปลานิลบ้านเรานะคะเพื่อนๆนี่ตัวใหญ่ๆนะคะ กินคนเดียวอร่อยนะคะมาเด้อเพื่อนๆมากินเป็นหมู่เนี่ยค่ะนี่เด้อค่ะเด้อ นี่น่ากินบ่ค่ะ ยั่วๆเลยเด้อค่ะเด้อยั่วๆนะคะ ยังไม่ได้เอาผักออกมาเลยนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะกินตามที่มีไปก่อนนะคะยายศิริพรรีบเร่งนะคะ เดี๋ยวไม่ทันงานนะคะเพื่อนๆค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตามนี้เลยค่ะเด้อ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินฟ้าวไปเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งดอกค่ะ นี่ล่ะก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะรีวิว อาหาร เมนูก่อนที่ไปทำงานเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่เนาะค่ะเนาะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
เป็นจั่งใดเพื่อนๆ น่ากินบ่ <laughs> จั่งใดกะขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ บ่กินให้เบิ่งดอก ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ฮักยายศิริพรกะกดซับสไครบ์กดไลค์ให้แน่เด้อ ยายศิริพรกะไปหาผู้ใดกะกดไลค์ให้ทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่บ่ได้เขียนบอกหมายเลขเท่านั้นเท่านี้ซื่อๆ เด้อ จั่งใดกะโอเค ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ดิ้งๆ นะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ Merci à toutes mes amis français นะคะ Merci บ๊ายบาย À bientôt.